มืดนะครับซ่อมแอร์ ใช้แอร์ซัมซุงนะครับ ซัมซุงขึ้น CF นะครับ ตัวนี้น่าจะต้องทำการล้างแอร์นะครับ ใช้แอร์เกิน 5 ชั่วโมง เอ้ย500 ชั่วโมงแล้ว ซัมซุงวินฟรีเนี่ย ลมไม่ปะทะตัวนี่แหละ เป็นตอนกลางคืนนะครับเนี่ย นี่ก็จะตี 1ละ เที่ยงคืน 10 นาที เปิดใช้งานตั้งแต่ 6 โมงนะครับ 18 นาฬิกาถึงตี 1ขึ้นโค้ดนะครับ นี่นะ CF ดูรุ่นกันนะของช่างแมวเองนี่แหละ ดูรุ่นกันคอยร้อนนะครับ รุ่นก็ AR13 C Y E A A W K X นะครับ ใช้เกิน 500 ชั่วโมงแล้วนะครับคอยเย็นกว่าคอยร้อนก็ไม่ตันเท่าไหร่ นี่จะโดน วินฟรีวินฟรี ตัวนี้ใช้งานก็มีปัญหาอยู่นะครับ เวลาลดรอบบางทีดังนะครับ คอมเพรสเซอร์ดังมาก ตอนที่ ใช้โหมด ประหยัดไฟครับ เปิด 4-5 ชั่วโมงคอมเพรสเซอร์จะดังสั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย จนยางรองนี่แตกนะครับเนี่ย มีปัญหานะซัมซุงนี่มีปัญหาอยู่ เท่าที่เจอปัญหานะครับ ไม่รู้บ้านอื่นจะเจอแบบมันจะดังกักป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 ักนะครับ ลูกยางฝั่งนี้แตกหักเลยนะครับหัก คอมจะสั่นมากนะครับ R32 นี้มีปัญหาอยู่ เป็นบางครั้งนะบางครั้งไม่เป็น โอเค ปัญหาจากการใช้งานจริงเนี่ยนะครับ จะมีคอมเพรสเซอร์ดังนะครับ เวลาใช้โหมด เดี๋ยวนะ โหมดนี้จะมืดหน่อยนะเนี่ย โหมดเนี่ย โหมดปิดเนี่ยถ้าเปิดตั้งแต่6 โมงเนาะซึ่งมันก็จะใช้โหมดนี้นอนนะครับ มันก็จะมีปัญหา ถ้าเปิดสัก6 โมงประมาณเที่ยงคืนหรือ5 ทุ่มบางทีก็จะดัง คอมเพรสเซอร์จะดังป๊อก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 นะครับ ปัญหาจากการใช้งานจริงนะครับ ซัมซุง แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาล้างนะครับ ตอนนี้ก็คือลมไม่ปะทะตัวนะครับ เย็น ตอนนี้ก็คือ อันนี้ว่าต้องล้างแอร์นะครับ ตรงคอยเย็นนี่แหละ ใช้เกิน500 ชั่วโมงนะครับ เผื่อใครเจอปัญหานะครับ แต่ว่าที่เจอปัญหาก็คือคอมเพรสเซอร์ดังนะครับ บางทีเป็นบางทีนะไม่แน่ใจว่ามีปัญหาที่ตอนที่ ไฟฟ้าตกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เป็นนะฮะถ้าเปิดใช้หลายๆชั่วโมงจะเป็น ไม่รู้บ้านอื่นเจอปัญหาไหมนะครับ จะดังสั่นประมาณนี้นะฮะดังอย่างนี้นะฮะ แต่มันจะสั่นแรงกว่านี้นะคอมจะสั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนคอมเพรสเซอร์จะพังนะครับ นี่รอบเบานะครับ นี่ยังดังไม่แรงนะดังนี่มันจะสั่นๆเลย พูดง่ายๆดัง สั่นจนไอ้ลูกยางพังอะครับ ยางรองคอมเพรสเซอร์แตกด้านหน้านะฝั่งนี้ ตัวหน้าฝั่งนี้อย่างเดียวนะตัวนี้พังนะครับ อีก3ตัวไม่พัง เวลาที่เป็นนะครับรุ่นนี้เป็นจริงนะครับไม่แน่ใจบ้านอื่นเจอไหมนะครับ เอาปัญหามาฝากด้วยนะครับ